สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1280 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะตัว Vanguard นะกองทุนอันดับ 2 ของโลกเปิดซื้อขายตัว spot นะฮะคริปโต ETF ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Solana นะฮะ XRP นะฮะ Ethereum นะวันนี้เริ่มเห็นรายการของ Dog ETF ถึงแม้ว่าจะเป็น ตัว Dog ที่ไม่ใช่เป็น spot นะของตัวกองทุน Lex Austria ก็จริง แต่นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว VanEck เนี่ยเปิดซื้อขายวันแรกก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยทะยานขึ้นนะฮะไปยืนอยู่ที่ 93,000 ดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้ก็ถือว่าเห็นอานิสงส์เห็นมรรคเห็นผลนะถึงแม้ว่าเงินที่นะฮะตัวเฟดนะฮะอัดเข้าระบบเนี่ยยังไม่ได้ให้อานิสงส์นะฮะแต่เพียงแค่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจขนาดนี้ถ้าเกิดได้เงินฟรีนะฮะได้เงินจากการลดดอกเบี้ยได้เงินจากการอัดสภาพคล่องเข้าระบบนี่จะขนาดไหนนะ นะน่าสนใจนะฮะเพราะวันเดียวก็เห็นชัดเจน อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นประเด็นที่เงินที่ถูกดึงออกนะจะไหลเข้าเท่าไหร่ คือต้องบอกงี้ฮะว่าในช่วงโควิดนะฮะรัฐบาลนะอเมริกาโดยเฉพาะเฟดเนี่ยได้มีการ QE นะอัดสภาพคล่องเข้ามาในระบบนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 5.2 ล้านล้านนะ 5.2 ล้านล้านนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ นะฮะโดยนะฝีมือเนี่ยไม่ได้เกิดจากไบเดนคนเดียวนะฮะเกิดจากทรัมป์นะฮะเกิดจากไบเดนสองคนนี้นะฮะร่วมกันนะฮะทรัมป์เนี่ยแจก2ครั้งนะฮะไบเดน แจก1ครั้งนะก็ทำให้ตลาด FOMO เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะนับตั้งแต่ปี 2023 คือตรงนี้นะฮะตัวเฟดเองก็ทำ QT นะก็ดึงเงินกลับฮะนี่คือการดึงเงินกลับนะเงินหายออกจากระบบนะฮะ 2.4 ล้านล้านนะ ถ้าเกิด ตัวเฟดเนี่ยนะฮะเขาหยุด QT เขาปล่อยให้สินทรัพย์ ต่างๆเนี่ยที่ครบกำหนดเนี่ยนะฮะไม่ลงทุนเพิ่มนะเงินก็จะไหลกลับเข้ามานะ 2.4 ล้านล้านฮะอันนี้คือโซนนะฮะที่เงินจะถูกนะฮะผลักออกไป ประกอบกับนะฮะตัว รัฐบาลเองจะแจกเงินนะฮะจะคืนภาษีก็จะเป็นอานิสงส์ส่งต่อได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเข้าตลาดนะอย่างที่ผมบอกฮะเงินพวกนี้เนี่ยจะเข้านะฮะก็น่าจะเข้ากับเหรียญที่มี ETF ก่อนนะเพราะเราเห็นชัดเจนนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นราคาของ Bitcoin ฮะเหมือนทุบเก็บของจริงๆนะคือลงตั้งแต่ 91,000 อันนี้ลงตั้งแต่ตรงนี้นะปืดลงมานี่แต่จริงๆมันเกิดจาก CME ค้างนะฮะตั้งแต่วันศุกร์ฮะมันก็มีการทิ้งดิ่งลงมานะขึ้นไปแล้วทิ้งดิ่งลงมาหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาลงไปเท่าไหร่กลับมาเท่านั้นฮะตอนนี้ทำให้ pattern นะฮะ แท่ง day เนี่ยเป็นขาขึ้นนะแท่ง day นะยังไม่ใช่แท่ง week นะแท่ง day เนี่ยดูสวยอยู่พอสมควรนะฮะก็ต้องดูหลังจากนี้เพราะว่าตามเกณฑ์ดวงแล้วเนี่ยนะฮะจะดีขึ้นก็หลังวันที่6ที่7ไปแล้ว นะก็ต้องดูกันตอนต่อไปนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นแท่งปี นับตั้งแต่ตัวกองทุนเนี่ยนะฮะเข้ามาร่วมเล่นนะ บิตคอยเนี่ยก็เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยนะฮะแท่งปี นะฮะมักจะปิดบวกแต่รอบนี้เนี่ยอาจจะปิด doji นะคือปกติเนี่ยเขียวเขียวเขียวแดงเขียวเขียวเขียวแดงเขียวเขียวเขียวแดงใช่ไหมฮะแต่เนี่ยมันกลายเป็น doji นะฮะปี 2025 นะที่หลายคนบอกว่า cycle นี้เนี่ยเป็นไปตาม pattern ในอดีตเนี่ยก็คือทุกๆ 4 ปีนะฮะตอนนี้ถูกทำลายโดยนะฮะสถาบันการเงินและกองทุนก็คือเจ้ามือใหม่นะเจ้ามือใหม่เข้ามานะก็ทำให้ตัวเลขของปี 2025 ซึ่งคาดว่าจะกระทิงกับไม่กระทิงนะฮะหลายคนก็บอกว่านู่นแหละนะฮะไปกระทิงปี 2026 โดยเฉพาะ Grayscale ก็เลื่อนนะแต่เกณฑ์โหรอย่างที่บอกฮะกองทุนหรือนักวิเคราะห์จะเลื่อนแต่เกณฑ์โหรไม่ได้เลื่อนเกณฑ์โหรถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 69 เหมือนเดิมนะก็เป็นไปตามล็อกที่เราเคยแชร์ให้ดูนะฮะฉะนั้นก็รอดูครับเพราะว่าปีหน้า story เยอะนะอ่ะอันนี้ก็เป็นแท่งปีนะไม่รู้ว่าจะปิด doji หรือเปล่านะฮะอีกอันนึงก็เป็น pattern นะฮะราคาบิตคอยสอดคล้องกับการพิมพ์เงิน คือผมจะให้ดูความต่างอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะฮะไอ้กราฟเอาคอยเนี่ยนะอันนี้คือเส้นเอาคอยนะคือเหรียญเอาคอย ไอ้กราฟเอาคอยเนี่ยมันสอดคล้องกับปริมาณของเงินเห็นไหม เวลาขึ้นนะฮะมันก็ขึ้นตามนะเวลามีการดึงเงินกลับมันก็ดึงตาม แต่บิตคอยเนี่ยนะฮะที่มี ETF เนี่ยเขาเรียกว่าไปคนละทางคุณดูนะ บิตคอยเนี่ยขึ้นนะฮะแต่เงินเนี่ยถูกดึงก็คือดึงเข้ามา เห็นไหมคุณเห็นเส้นสีน้ำเงินอันนี้ก็คือตัวเอาคอยนะฮะเส้นสีน้ำเงินนี่เอาคอยนะ อันนี้คือปริมาณเงินที่อยู่ในระบบนะฮะถูก QT ตั้งแต่ตรงนี้นะถึงตรงนี้แต่ Bitcoin เนี่ยนะฮะตั้งแต่มี ETF เนี่ยมันสวนทางกัน ผมถึงบอกนะฮะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นนั่งร้านเวิร์กนี้ทั้งเวิร์กเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เงินจากการพิมพ์เงินแบบนี้นะฮะมันเกิดจากกรณีของตัว กองทุนเนี่ยเอาเงินนะฮะที่มีอยู่ในกองทุนเนี่ยอัดเข้ามาบางทีก็เป็นเงินจากการกู้เงินเยนใช่ไหมฮะเอามาลงทุนนะเงินเยนแต่เยนไม่จริงฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่สอดคล้องกันนะฮะบิตคอยเนี่ยไม่สอดคล้องกันแล้วนะฮะแต่เอาคอยเนี่ยสอดคล้องกันฉะนั้นเนี่ยเมื่อหยุด QT หลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นนะเอาคอยมันควรจะเป็นโซนขาขึ้น นะเอาคอยควรจะเป็นโซนขาขึ้นน่าลุ้นนะฮะ อีกอันนึงฮะก็เป็นกรณีนะที่หลายคนก็บอกว่านะฮะตัว Vanguard เองเนี่ยจะไม่ lead เหรียญมีมเอาไปเอามาไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าไปไปมาๆเนี่ยตัว Vanguard เนี่ยได้การ lead นะฮะตัวเล็กออสเปียนะฮะ Dog ETF ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ spot เต็มตัวนะ แต่ก็นะฮะเป็น Dog นะฮะเป็นเหรียญมีมนะตอนนี้เนี่ยรอซื้อขายอยู่นะฮะถ้าเกิดมีการเพิ่มชื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็รอดำเนินการนะถ้าเกิดดำเนินการซื้อขายได้เนี่ยเราก็จะเห็นราคานะฮะเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ของไอตัว Vanguard นะเพราะว่าเขามีหลายสาขาคืนนี้ต้องลุ้นอีกคืนนึงนะฮะ มี Dog นะ มี Dog โผล่มานะแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจฮะตัวไหนที่มีผลิตภัณฑ์ ETF เขาเอาหมดเลยนะฮะฉะนั้นก็ลุ้นกันฮะ ที่คนบอกว่าVanguard นี่ไม่เอาเหรียญมีมนะเอาแต่เหรียญหลักๆเช่น Bitcoin Ethereum Solana ไม่น่าจะจริงเลยฮะพอเริ่มมี Dog แล้วนะถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยนะฮะในเว็บไซต์เนี่ย เราค้นหา XRP ใช่ไหมมันก็จะขึ้นอันนี้คือซื้อขายแล้วนะฮะอันนี้คือซื้อขายแล้วแต่อันนี้คือรอดำเนินการอยู่นะฮะแต่เป็นรายชื่อนะรอดำเนินการอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดำเนินการเสร็จเนี่ยก็น่าจะซื้อขายนะคุณอยากดูตัวไหนคุณก็คีย์เข้าไปนะอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของตัว Vanguard นะอันนี้ส่งเห็นชัดเจนมากคือต้องบอกงี้กองทุนอันดับ1โดยเฉพาะ BlackRock อันดับ2เนี่ยโดยเฉพาะ Vanguard เนี่ยพอเขาเข้าตลาดทีอ่ะ มันเห็นชัดเจน เนี่ยที่คุณเห็นราคามันขึ้นเมื่อวานเนี่ยจากที่ตลาดซึมเศร้าเนี่ยนะฮะซึมเศร้าซึมกระทือเนี่ยตอนนี้กลายเป็นตลาดนี่ดูรู้สึกมีความหวังขึ้นนะถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยนะฮะแล้วเฟดนะฮะอัดเงินเข้ามาเยอะๆนะฮะเดือนละ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะมีราคาที่เป็นนั่งร้านไปเรื่อยๆนะผ่านประตูทางเข้าก็คือ ETF นั่นเอง อีกอันนึงฮะเปป้าคือเปป้าเนี่ยนะฮะในความแม่นยำเนี่ยหลายเหรียญ เพราะว่า XRP เนี่ยนะฮะผมไม่ได้ พิจารณาจากดวงอย่างเดียวผมก็ดูกราฟด้วยนะซึ่งผมก็มองนะฮะว่าเปป้าเนี่ยพยากรณ์ไอ้เรื่องทฤษฎีกราฟรากมะม่วงเนี่ยค่อนข้างแม่น คือมันจะมีอยู่ 2-3 คนน่ะที่นะฮะเน้นรากมะม่วงทำไมต้องเน้นเหรียญรากมะม่วงคือมันจะมีเหรียญที่เป็นโปรเจกต์นะฮะเหรียญที่มันการันตีความเสี่ยงเนี่ย มันคล้ายๆว่าซื้อแล้วมันไม่เปลี่ยนชีวิต เหมือนเมื่อวานเนี่ยนะฮะที่ผมแสดงตัวอย่างว่าถ้าเกิดเรา DCA Bitcoin มา5ปีเนี่ยเงินเราจะโตขึ้นนะ จากเงินนะฮะที่เขาเรียกว่าต้นทุนเนี่ยก็คือ 192,000 ใช่ไหมฮะโตขึ้นเป็น 900,000 จาก 190,000 นะหรือประมาณ 200,000 เนี่ยเป็น 900,000 คือมันโตจริงอะนะฮะดีกว่าฝากเงินในธนาคารก็จริงอะแต่มันไม่เปลี่ยนชีวิตหมายความว่าบางทีมันก็หมดหนี้ยากนะเพราะเราซื้อหวยส่วนใหญ่หวังเปลี่ยนชีวิตกันทั้งนั้นอะ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ตามหลักการ High Risk High Return นะถ้าเกิด High Risk ก็คือเหรียญที่มันมีความเสี่ยงรากมะม่วงคือมันรากมะม่วงอยู่เนี่ยเราไปซื้อตอนมันรากมะม่วงนะแล้วมันขึ้นมามันก็เปลี่ยนชีวิต นะมันก็จะมีกลุ่มกราฟที่มองนะฮะแบบภาพใหญ่ก็คือเน้นเหรียญหลักๆกับ สายที่เน้นนะฮะเขาเรียกว่ารวยทางลัดนะ คือต้องบอกเลยนะฮะว่าเปป้าเนี่ยเวลาเขาขึ้นกราฟเนี่ยส่วนใหญ่มันจะพยากรณ์ล่วงหน้านะประมาณปีหนึ่ง อย่างต่ำนะปีหนึ่งถามว่ามันปีหนึ่งเนี่ยมันก็ช้าไหมมันไม่ช้าสำหรับคนที่ต้องการ DCA นึกออกไหมฮะ คือมันมีสมมุติเขาขึ้นกราฟหนึ่งแล้วเขาพยากรณ์นะว่ามันจะพุ่งตาม pattern ในเหรียญอื่นเนี่ย แสดงให้เห็นว่าเหรียญนี้เนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะพุ่งละนะฮะตาม pattern สถิติ และส่วนใหญ่เนี่ยประมาณหลังจากที่เขาพูดเนี่ย1ปีมันขึ้น แสดงว่าภายใน1ปีเนี่ยมันก็เป็นเวลาที่เราจะได้เตรียมตัวใช่ไหม มันก็ข้อที่1นะคือถ้าไม่ขึ้นก็เสมอตัวเพราะมันออกข้างไงนะฮะคือมันอาจจะย่อบ้างนะแต่มันก็ขึ้นบ้างย่อบ้างขึ้นบ้าง ถ้าเกิดเราเน้น DCA ในลักษณะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตหลังจากที่มันพุ่งเหมือน XRP นะเพราะว่าหลายคน XRP ก็ตีความว่ามันจะไม่ขึ้นจนกว่าคดีจะจบผลสุดท้ายมันก็ทิ้งคุณไว้นะฮะอยู่ที่ขอบสนามแล้วมันก็ไปนะคือ Bitcoin เนี่ยมีคนเห็น pattern นะฮะว่าทรงเนี่ยมันคล้ายๆกับตำราผมจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือตำรานะเนี่ยกราฟเนี่ยคือตำรา ส่วนอันนี้คือ Bitcoin คือเขามองว่าเนี่ยทรงมันเหมือนเลยนะ ทรงมันเหมือนนะฮะฉะนั้นเนี่ยการพุ่งรอบนี้เนี่ยก็คือ work นี้ฮะ8 9 10 ซึ่ง work นี้นะจะเกิดขึ้นในปี 2026-27 นะฮะ2026-27 นะต่อเนื่องแต่ผมว่าน่าจะจบก่อน 22 พฤศจิกายน 69 นะฮะไอ้ work เนี้ยน่าจะจบก่อน 22 พฤศจิกายน 69 นะเราอาจจะได้เห็น work เนี้ยนะฉะนั้นเนี่ยก็ดูกันไปนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปตาม pattern นี้จะอยู่ที่ราคาไม่น่าจะเกิน 300,000 นะฮะ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์นะ ไม่ถึงล้านนะถ้าเป็น pattern ตามนี้เอาว่ากันไปนะฮะอันนี้เปป้าก็แชร์มานะแต่สิ่งที่มีความกาวที่สุดเลยก็คือตัว XRP คือเปป้าเนี่ยเขาเคยกาว XRP นะผมเคยแชร์ไว้นะฮะจริงๆเนี่ยพูดบ่อย นะฮะถ้าเกิดฟังกันโดยตลอดนะว่าเปป้าเนี่ยกาวไว้1ปีตอนแรกเนี่ยหลายคนก็ว่าผมเพ้อเจ้อใช่ไหม แต่มันขึ้นจริงนะมันไม่ใช่แค่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะจริงๆหลายเหรียญมันก็ขึ้นจริงๆอ่ะพวกอะไรนะโฟกี้นะฮะบ้องนะฮะ เปเป้นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถือก็เลยไม่ได้ตามนะฉะนั้นพวกนั้นก็ขึ้นตอนนี้มันมีอยู่แค่2เหรียญเท่านั้นที่มันยังไม่ขึ้นนะก็คือลูน่ากับชิบะนะฮะถ้าไอ้2ตัวนี้มาเนี่ยก็มีเฮเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถือกันไว้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ XRP เนี่ยเปป้าเขามองว่า pattern มันจะไปที่ประมาณ589 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1 XRP ถ้าเป็น pattern เดิมนะเขามอง pattern เดิม นะฮะซึ่งก็จะตกอยู่ที่ 10,000 บาทนะฮะ 15,000 บาทต่อ1 XRP หลายคนก็ถามบอกว่าไอ้ที่บาดอนบิ๊กเขาเห็นเนี่ยนะฮะว่าตัว XRP ถึง 10,000 เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ 10,000 ดอลลาร์แต่อาจจะเป็น 10,000 บาทหรือเปล่านะคือเห็นสกุลเงินผิดอะนะฮะอย่างที่บอกครับเขาเห็นเป็นภาพเขาไม่ได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว คือนึกออกไหมมันมีนิมิตแบบเห็นเป็นภาพเขาเรียกว่าภาพนิ่ง มันมีอย่างนี้จริงๆฮะคือเห็นเป็นภาพนิ่งอ่ะเหมือนดูภาพนิ่งอ่ะกับอีกอันหนึ่งคือภาพเคลื่อนไหวนะฮะสิ่งที่เขาบรรยายเนี่ยส่วนใหญ่มันเหมือนเป็นภาพนิ่ง เหมือนเอาง่ายๆเห็นภาพทรัมป์โดนยิงหูอ่ะมันเหมือนภาพนิ่งนะฉะนั้นเนี่ยพอเขาเห็นภาพนิ่งเนี่ยไอ้ราคาที่เขาเห็นเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นนิมิต เงินดอลลาร์หรือสกุลเงินอะไรหรือเปล่านะอาจจะเป็น 10,000 บาทก็ได้นะเพราะ 10,000 บาทมีความเป็นไปได้มากกว่า 10,000 ดอลลาร์นะฮะถ้า 10,000 บาทเนี่ยพอเป็นไปได้อยู่ถ้าเกิดตาม pattern ของเปป้านะแต่จะบอกอย่างนี้เขาพูดเอาไว้วันเดือนพฤศจิกาปีนี้นะฮะราคานี้อาจจะเป็นพฤศจิกาปีหน้า ไม่น่าจะใช่ปีนี้น่าจะเป็นพฤศจิกาปีหน้านะเพราะว่าเขาพูดส่วนใหญ่มันจะล่วงหน้า1ปีนะฮะก็ดูกันไปเนี่ยนะฮะคือตัวเปป้าเนี่ยนะฮะเขาพูดไว้1ปี1ปีก่อนมันพุ่งเสมอ นี่ เขาพูดไว้เนี่ยนะฮะว่า XRP เนี่ยจะพุ่งนะฮะจะพุ่งเนี่ยวันที่23กุมภาพันธ์ปี2024นะฮะเขาพูด เสร็จแล้วเนี่ยมันพุ่งจริงๆคือเดือนธันวาปี2024ประมาณสิ้นปีเขาพูดต้นปีแล้วมันพุ่งสิ้นปี ว่า pattern นี้แล้วผมก็พูดเนี่ยกราฟเนี่ยผมก็เอามา replay ตั้งหลายรอบนะ replay จนรำคาญอ่ะคนที่ไม่ชอบ XRP ก็รำคาญใช่ไหมฮะแต่พอพุ่งแล้วก็หายรำคาญเพราะไม่ได้ซื้อนะ ก็ว่ากันไปฉะนั้นเนี่ย เปป้าไม่ได้ตรงเฉพาะ XRP นะตรงหลายเหรียญไอตัว Zcash เนี่ยเขาก็เป็นคนพูดคนแรกเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นนอกนั้นผมไม่ได้เห็น นะเท่าที่เราเห็นนะฮะก็คือตัว Zcash กับเปป้าก็พูดว่ามันรากมะม่วงเนี่ยมันจะพุ่งกับแบบเหมือน XRP แล้วมันพุ่งจริงฮะ แล้วไม่มีใครรู้ด้วยว่า Grayscale จะเอาไอ้ตัว Zcash หรือ Zcash เนี่ยนะฮะเอาไปทำ ตัวกองทุนทัสแล้วมาขอ ETF ในภายหลัง เหมือน XRP อ่ะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะขึ้นก่อนคดีจบใช่ไหมฮะผลสุดท้ายก็เป็นอย่างว่านะก็คือหลายคนไปมัวประมาทนะฮะว่ารอคดีจบมันก็ทิ้งเราเอาไว้ข้างหลังนะฮะฉะนั้นก็ดูไปนะ1ปีฮะ1ปีรอดูไปนะฮะตาม pattern อย่างที่บอกฮะถึงจะไม่ขึ้นอย่างน้อยเรามีกองทุนเป็น ตัวประกันความเสี่ยง คืออย่าลืมนะฮะ1เหรียญนั้นมีการซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็มีกองทุนเป็นตัวประกันความเสี่ยงใช่ไหมฮะ1โปรเจกต์บริษัท run ต่อ2คดีจบแล้ว3อะไรทั้งหลายทั้งปวง มันก็เป็นหลักประกันความเสี่ยงเราค่อนข้างดีอ่ะนะฮะแต่อย่างที่บอกแหละว่าบางทีเนี่ยข่าวดีเยอะแต่ไม่ขึ้นมันก็รอจังหวะจะโคนนะบางทีขึ้นผิดจังหวะมันก็ขึ้นไม่แท้อย่างที่ผมบอกฮะ หลายเหรียญเนี่ยนะฮะกาวจนเหงือกแห้ง นะเช่นอีลอนเนี่ยโพสต์ด็อกเนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีก็ไม่ขึ้นนะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการกาวไม่กาวมันเกี่ยวที่รายย่อยมีตังซื้อเปล่า ตราบใดเนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยไม่หยิบยื่นเงินเนี่ยใส่มือให้ประชาชนเนี่ยนะฮะประชาชนไม่มีทางเอาเงินที่ทำมาหาได้อย่างเหงื่อตก มาลงทุนในลักษณะเสี่ยงๆอย่างนี้แน่นอนโดยเฉพาะตอนนี้คนว่างงานตกงานเพราะ AI เยอะแยะมากมายเนี่ย นะฮะเขาไม่เอาเงินตรงนั้นนะฮะมาฟุ่มเฟือยแน่นอนแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณให้เงินเขาฟรีๆสินะเขาก็จะจัดปาร์ตี้ชาบูหมูกระทะเต็มที่แหละนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักการนะที่คิดบนพื้นฐานสันดานง่ายๆของมนุษย์นะฮะมันก็คิดอย่างเงี้ยคือฝรั่งเนี่ยนะฮะหรือ หรือวาฬเนี่ยเขาก็ใช้กิเลสตัณหาของเรานี่แหละนะฮะเป็นตัวล่อ เช่นนะอยากให้เราขายเขาก็ทำให้เรากลัว กลัวจากอะไรนะสร้างเหตุปัจจัยขึ้นมาก็คือข่าวนะเขาคุมข่าวเขาก็ปล่อยข่าวใช่ไหมเขาคุมราคาเขาก็ทุบราคาใช่ไหมฮะเราเห็นเราก็ทุกข์นะพอทุกข์นะด้วยความเครียดเราก็ขายนะอันนี้ก็คือใช้กิเลสของเราเนี่ยหรือความกลัวของเรา panic sell นะบังคับเราขายกับอีกนานนึงฮะ ให้ข่าวดีใช่ไหมฮะลากราคาขึ้นไปทำให้เกิดความโลภ ก็กระโจนเข้าเป็นนั่งร้านของวาฬจนเขาพร้อมอ่ะคือปกติเวลามันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเมื่อพร้อมใช่ไหม เหมือนบิตคอยน์ฮะมีการเก็บของเนี่ยตั้งแต่พฤษภามาขึ้นจริงเดือนธันวาวาฬเก็บของเนี่ยพฤษภานะไอ้วาฬพวกนี้เนี่ยตรัสรู้เองโดยชอบนะฮะรู้ดีนะฮะว่าทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งนะก็ซื้อกันตั้งแต่เดือนพฤษภาใช่ไหมฮะตอนนั้นไบเดนเนี่ยยังเป็นคู่แข่งทรัมป์อยู่มันเพิ่งจะมาเปลี่ยนม้ากลางอากาศกันทีหลัง เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะราคาของบิตคอยน์มาพุ่งจริงๆจังๆก็คือปลายปีแต่มีการเก็บของก็คือตัวกระเป๋าที่ถือ 1,000 บิตคอยน์เนี่ยนะฮะมากขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาเห็นไหมมันเห็นความชัดเจนนะเสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นเสร็จหลังจากราคานะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะฮะหลังจากนั้นวาฬก็ทยอยปล่อยของออกมาแต่ราคาก็ยังไปต่อเหมือนเลี้ยงราคาให้วาฬปล่อย เลี้ยงราคาไปแล้ววาฬก็ปล่อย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 พอจนหมดแล้วเนี่ยนะทุบเมื่อไวๆนี้เพิ่งจะเก็บอีกรอบหนึ่งมาแสดงให้เห็นว่ามันกำลังจะมี story ที่วาฬรู้ว่ามันจะเกิดแต่เราไม่รู้แค่นั้นนะคือวาฬรู้แต่เราไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เกิดอุทาหรณ์นะว่า บางทีเนี่ยเราก็ต้องดูร่องรอยนะฮะพฤติกรรมของวาฬเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกใช่ไหมฮะอ่ะอีกอันหนึ่งก็เรื่องการพิมพ์เงินนะต้องบอกเลยว่าสมัยโควิดเนี่ยนะมันก็มีการอัดฉีดเงินเข้าระบบ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็มีการอัดฉีดเงินเข้าระบบจริงๆนะ ตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบันเพิ่งจะเกิดขึ้นฮะนี่คือทรงที่เราเห็นนะฉะนั้นเนี่ย story ใหม่กำลังจะมานะแต่ story นี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นใน การกระทำของเฟดซะมากกว่า ส่วนคุณพอลแอตกินนะก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่จะนะฮะยกเลิกการกีดกันอะไรก็ว่าไปเถอะคือจริงๆเนี่ยคุณพอลแอตกินเนี่ยถามว่าทำงานเร็วไหม คือถ้าเกิดผมดูนะฮะหน่วยงานที่ไปออกระเบียบเนี่ยนะฮะเรื่อง อะไรนะ stable coin เนี่ยผมว่าคุณพอลแอตกินก็ทำงานเร็วนะ คือต้องบอกงี้คุณพอลแอตกินเนี่ยเขาอนุมัติหลักเกณฑ์การออก ETF ใหม่เนี่ยที่ยกเลิกนะฮะของคุณ อะไรนะคุณแกรี่เนี่ยนะฮะในเดือนกันยาคุณจำได้ใช่ไหม ในเดือนกันยาเนี่ยนะฮะ SEC เนี่ยออกระเบียบเรื่องการขออนุมัติ ETF ใหม่นะฮะโดยการยื่น S-1 นะฮะแล้วไปยื่นนะฮะ อะไรนะ8 วงเล็บ A นะแล้วจบเลยนะไม่ต้องไปยื่น 19B-4 อีกนะมันใช้เวลาตั้ง200กว่าวันเนี่ยนะกว่าผีจะขึ้นเชิงตะกอนได้เนี่ยนะฮะเน่าแล้วเน่าอีกนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณพอแอดกินเนี่ยก็ถือว่าทำงานเร็วกว่าหน่วยงานของกระทรวงการคลังที่ไปออกไอ้กฎหมายลูกเนี่ยนะกว่าจะออกได้นี่ก็ลำหลายรอบเหลือเกินนะคงจะลำหน้านาคจนถึง500รอบละมังนะถึงจะออกกฎหมายลูกได้นะบางทีเราว่าหน่วยงานและการไทยเนี่ยช้าใช่ไหมเอาไปเอามานี่อเมริกาอาจจะโคตรละช้ากว่าเราก็ได้นะก็เห็นตัวอย่างนะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาความเร็วเนี่ยผมก็ยังมองว่าคุณพอแอดกินก็ยังถือว่าเร็ว เร็วในระดับมาตรฐานเขาอะ ประมาณนั้นนะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นรายการด็อกนะ ส่วนพิกกี้นะก็ต้องรอผลการเจรจาระหว่างรัสเซีย กับอเมริกานะว่าเป็นยังไงนะตอนนี้พิกกี้กำลังเดินสายไปอยู่ที่ยุโรปนะหาพรรคพวกนะก็ตอนนี้ก็ดราม่าการละคร คืออย่างที่บอกฮะว่าอเมริกาได้ประโยชน์แต่สภาพยุโรปไม่ได้ประโยชน์เขาก็ยื้อเต็มที่อ่ะเพราะว่าฝั่งนั้นเขาก็ลงขันไปเยอะ นะมันก็เหมือนเอาง่ายๆนะฮะลงทุนแล้วขาดทุนนะโดยอเมริกาเนี่ย ได้ประโยชน์เพียงผู้เดียวใช่ไหมฮะยุโรปไม่ได้ด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่จบฉะนั้นเนี่ย สัญญาสันติภาพนี้เนี่ยมันจะต้องให้ประโยชน์กับยุโรปด้วยมันถึงจะจบ หมายความว่าใครเสียเนี่ยได้ประโยชน์คืนหมดอ่ะ คือสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องทำธุรกิจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคือเหมือนลงขันแล้วจะต้องได้อะไรสักอย่างกลับคืนมาเพื่อไปตอบประชาชนในประเทศได้ว่าที่เอาเงินนะฮะจากประชาชนเนี่ยนะฮะไปช่วยสงครามเนี่ยได้อะไรตอบแทนกลับมามันก็เหมือนเอาง่ายๆตอนนี้มันก็เหมือนอะไรนะลุมถึงยูเครนน่ะนะฮะจะเหลืออะไรไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูเอานะฮะ อีกอันหนึ่งฮะอันนี้เป็นสกู๊ปนะฮะที่สรุปนะต้มยำกุ้งแบบสั้นๆนะสำหรับคนที่ไม่ทัน หมายความว่าคนที่เกิดทันนะรู้อยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่เกิดไม่ทันก็ลองฟังสรุปตรงนี้ ผมจะบอกเลยนะฮะผู้สร้างวิกฤตเนี่ยนะฮะ มักจะทิ้งร่องรอยเป็นเสน่ห์หรือเป็นลายเส้นเอาไว้แต่ละคนเนี่ย มันเหมือนที่ผมบอกไงฮะว่าบรรดาผู้สร้างวิกฤตเนี่ยเขาจะไม่โจมตีตรงๆเขาจะโจมตีแบบอ้อมๆนะหมายความว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดนะฮะเหมือนคล้ายๆเนี่ยเขาไม่ได้เล่นที่ประเทศไทยโดยตรงนะเขาไปเล่นที่อีกที่หนึ่ง นะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นช่องโหว่นะฮะของความผิดพลาดบางอย่างมันก็เหมือนเอาง่ายๆนักลงทุนในตลาดเนี่ยนะฮะใครก็รู้นะฮะว่านักลงทุนสถาบันการเงินโดยเฉพาะ BlackRock เนี่ยนะฮะใช้วิธีลงทุนแบบอะไรนะ carry Carry Trade นะ Carry Trade นะก็คือไปกู้เงินเยนนะฮะเอามาลงทุนโดยดอกเบี้ยต่ำใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รู้หัวใจสำคัญเลยก็คือปัญหาญี่ปุ่นนะฮะกับค่าเงิน คุณก็ไปโจมตีนะฮะค่าเงินนะง่ายๆนะหรือนะฮะไปสะกิดให้นายกผีเข้านะไปพูดเรื่องไต้หวันอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นนะหาเหาใส่หัวผลสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องพันธบัตรรัฐบาลนะอัตราผลตอบแทนสูงขึ้นบ้างละ มันก็เลยเห็นเสน่ห์นะเสน่ห์ที่มันเป็นไลเซนส์ นะของใครก็ไม่รู้นะคุณก็ไปคิดเอาเองอะนะผลสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยมองไงว่า เขาไปตีหัวใจสำคัญของนักลงทุนคือผมไล่เรียงข้อมูลตามนี้คุณลองไปคิดเอาเองนะ คือตั้งแต่นะฮะกันยาเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ มันเหมือนเป็น step นะถ้าคุณจำได้เนี่ยนะฮะ กระดาน Binance เนี่ย stop loss ไม่ทำงาน ไอ้วันนั้นนะเขาเรียกว่าวันโลกาวินาศนะฮะก็หลายคนก็พอร์ตแตกเพราะว่า stop loss ไม่ทำงานอันนั้นเป็นการกำจัดรายย่อยออกจากตลาดให้รายย่อยไปอยู่กันข้างสนามนะ อันต่อมาเลยนะฮะก็คือการลากนะฮะ ไอ้รัฐบาล shutdown ให้ยาวนานเกิน1เดือนคือผมเคยเห็นบทวิเคราะห์อันนึงอะผมจำได้นะฮะมันมีการแชร์กันเมื่อต้นปีว่านักลงทุนเนี่ยหรือประชากรอเมริกาเนี่ยมีเงินสำรองไม่เกิน1เดือน หมายความว่าทุกคนเนี่ยเขาจะมีเงินเนี่ยใช้จ่ายเนี่ยไม่เกิน1เดือนคือถ้าเกิน1เดือนเนี่ยเขาต้องขายทรัพย์ คุณนึกออกไหม ผมอยากจะได้ของจากคุณน่ะแต่คุณเนี่ยมีเงินประทังชีวิตอยู่แค่เดือนเดียวอะนะผมก็บังคับลากยาวเกิน1เดือนก็คือ43วัน นะก็เป็นอะไรการละครนะฮะตลกตกชึ่งนะฮะกันในสภาผลสุดท้ายก็ลากยาว43วันเกิน1เดือนฮะ พอสิ้นเดือนปั๊บคุณจะเห็นแรงขายบิตคอยเลยใช่ไหมเพราะว่าเขาหมดเงินนะหมดเงินกินแล้วนะต้องขายทรัพย์เพื่อมาประทังชีวิตแล้วอันนี้เป็นก๊อกที่2ก๊อกถัดมาเลยคือไล่ล่าบรรดาวาฬที่เป็น future นะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆโดยเฉพาะนะวาฬ วันเจมใช่ไหมฮะวาฬเจมนี่ก็พอร์ตแตกติดอันดับ3นะ อันดับ2หรืออันดับ3ไม่รู้มันจะมีอันดับ1อันดับ2อันดับ3อยู่อันนี้ก็เป็นรอบที่3รอบถัดมาเลยเนี่ยก็คือหมดแล้วตอนนี้รายย่อยไม่ว่าจะเป็น รายย่อยต่างๆเนี่ยไปอยู่ขอบสนามกันหมดแล้วนะตรงกลางสนามไม่มีผู้เล่นเลยโดนใบแดงกันหมดเลยนะฮะก็เหลือเพียงบรรดากองทุนใช่ไหมฮะ เอาไงกองทุนพวกนี้สายป่านยาวนะก็ไปเจาะนะฮะจุดที่เป็นไข่แดงของ นักลงทุนสายสถาบันเลยก็คือแหล่งเงินทุน แหล่งเงินทุนคุณอยู่ที่ไหนนะฮะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะเป็นเงินเยนนะก็ นะคืนนี้นะผีเข้าหน่อยแล้วกันนะ พูดเรื่องไต้หวันหน่อยนะก็เลยเกิดผลกระทบนะฮะค่าเงินเลยวุ่นวายแล้วมันก็มีการทุบโดย นักลงทุนเนี่ยกลัวว่ารัฐบาลจะแทรกแซงค่าเงินจะแทรกแซงเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมฮะก็รีบขายทรัพย์สินเอาเงินไปคืนเสียก่อน นะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปผมก็เคยอธิบายให้ฟังแล้วสมมตินะฮะคุณไปกู้เอาไว้เนี่ยนะฮะ1ดอลลาร์ต่อ150นะและไอ้150เนี่ยมันพุ่งไปเกือบจะ160ซึ่งมันเป็นเส้นตายนะฮะว่าถ้าเกิดนะค่าเงิน1ดอลลาร์ถึง160เนี่ยนะฮะ BOJ จะเข้าแทรกแซงใช่ไหมคุณก็รู้แล้วว่ามันใกล้แล้วนี่พอใกล้มันแล้วทำไงมันก็ต้องขายเพื่อแลกเป็นเงินเยนเอาไปคืนไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลแทรกแซงปั๊บในเงินเยนจะตกกลับลงมาต่ำกว่าที่คุณไปกู้มา เอาสมมุตินะคุณไปกู้มา1ดอลลาร์ต่อ150แต่ต่อมาเนี่ยรัฐบาลแทรกแซงแล้วมันอาจจะตกมา100คุณหายไปครึ่งนึงเลยนะไม่ใช่ครึ่งนึงอะหายไป3 1ส่วนใน3ส่วนก็คือ150นะฮะ150เหลือ100หายไป50อะแปลว่าคุณเอาเงินดอลลาร์ไปแลกคุณจะได้น้อยใช่ไหมฮะพอคุณได้น้อยมันก็ราคาบิตคอยน์ก็ลงใช่ไหมฮะแลกเงินคืนก็น้อยขาดทุนย่อยยับนะก็เลยจำเป็นต้องรีบขายฮะแม้ว่าจะมีข่าวดีมากมายอันนี้ไล่เป็นรอบถัดมานะฮะรอบถัดไปนี่คงไม่มีใครเหลือแล้วล่ะนอกจากระดับรัฐบาล รอบถัดมานี่คงจะตั้งใจไล่ไมเคิลเซลเลอร์ แต่ ไม่รู้สำเร็จหรือเปล่านะคือไอ้รอบก่อนน่ะไล่นักลงทุนที่ไปกู้เงินเยนใช่ไหมรอบนี้เนี่ยมีข่าวว่าจะไล่ไมเคิลเซลเลอร์ก็คืออยากจะได้ของถูกนะฮะเพราะว่าไมเคิลเซลเลอร์ถือไว้เท่าไหร่ 600,000 กว่าบิตคอยน์ใช่ไหมก็อยากให้ไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยขายของออกมาพยายามทุบลงมาในจุดที่นะฮะ ตัวบิตคอยน์ นะฮะจะจุดเขาเรียกว่าจุดบังคับขายใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าดวงไมเคิลเซลเลอร์ดีหน่อยเพราะดาวพฤหัสเล็ง นะ <coughs> นะฮะเกิดวิกฤตแล้วนะแต่ก็ยังมีดาวโชคมาช่วยนะก็คือวิกฤตพระเสาร์เบียดอยู่เรือนการเงิน นะฮะเดี๋ยวพระเสาร์จะย้ายแล้วฮะกุมภาปีหน้านะไมเคิลเซลเลอร์ใจเย็นๆนะฮะราหูมาเป็นเกษตรพระเสาร์เบียดเรือนการเงินเงินฝืดนะฮะแต่ดาวพฤหัสเล็งก็ยังมีดาวโชคอยู่ไม่รู้มาตรฐานดาวพฤหัสของคุณไมเคิลเซลเลอร์เป็นไงนะ อาจจะไม่ดีก็ได้นะฮะก็เลย ช่วยอยู่บ้างแต่ช่วยไม่เยอะนะก็ทำให้ทูๆไถๆไปได้ในรอบนี้ แต่ดวงจะตกจริงๆเนี่ยคุณไมเคิลเซลเลอร์ก็น่าจะหลัง22พฤศจิกายน69ตอนราหูทับแล้วไม่มีดาวพฤหัสช่วย คือไม่มีดาวพฤหัสช่วยแล้วราหูทับนะฉะนั้นเนี่ยคุณไมเคิลเซลเลอร์นี่จะต้องไปหาเหรียญพระนอนวัดโพปี 2530 มาครองแล้วล่ะนะฮะเพื่อกันราหูทับเหมือนลูน่านะฮะเหมือนลูน่านะลูน่าก็โดนราหูทับใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็น story ที่เอามาเล่าให้ฟังนะฮะคุณก็อาจจะเอาประติดประต่อได้ใช่ไหมฮะว่า มันก็ ไล่เรียงกันแบบเป็น step นะ step เหมือนต้องการ เอาง่ายๆกรรมการกำลังจะไล่ผู้เล่นออกจากสนามทีละลายทีละลายทีละลาย นะแต่ไอ้ลายสุดท้ายเนี่ยบังคับออกไม่ได้นะเพราะว่าเผอิญดวงดีนะดาวพฤหัสเล็งก็เลยรอดนะฮะเลยรอดถ้าเกิดกลับขึ้นไปเป็นแสนก็รอดแหละนะฮะอันนี้ก็ดูกันไปสำหรับคุณไมเคิลเซลเลอร์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรออยู่หลังวันที่ 7 ที่ 8 ที่จะถึงนี้เนี่ยก็คือตัว Doge ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะฮะ คือตัวของเทรดเดอร์เองเนี่ยเขาก็ตีกราฟเนี่ยนะฮะสอดคล้องอยู่พอสมควรเพราะว่าไอ้กรอบแดงที่จะหลุดตรงนี้มันเป็นวันที่ 7 ผมจะชี้ให้ดูตรงนี้นะฮะว่าทำไมที่ผมมักจะพูดบอกว่าผมรอวันที่ 6 ที่ 7 นะคือผมรอดาวพุธกับดาวศุกร์มันย้าย แค่นั้นแหละไม่ได้รออะไรหรอกนะฮะแต่เผอิญไอ้วันที่ 6 ที่ 7 เนี่ยนะฮะไอ้ตัว Doge เองเนี่ยมันจะหลุดจากตัว W เห็นไหม W นะเป็นรูปตัว W เห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหลุดออกจากกรอบสีแดงเนี่ยนะฮะในวันที่ 7 พอดีแม่ช่างจะบังเอิญนะถ้าหลุดกันอย่างนี้จริงๆนี่ก็แสดงว่าใช่ นะก็รอหลุดนะฮะเพราะว่า ไอ้คนนี้บอกเลยนะบางทีอาจจะกลับไปสู่ที่40 เซน นะฮะในเดือนธันวานี้อ้าว40 เซนเท่าไหร่นอคูณ32ประมาณ12 บาทนะ กลับไป40 เซนภายในธันวานี้นะมันมีคนคอมเมนต์นะบางทีเราอาจจะได้กลับไปสู่ช่วง40 เซนนะก็คือ 0.4 ดอลลาร์สหรัฐนะเหมือนเดือนธันวาปีที่แล้วก็ได้น่าสนใจนะน่าสนใจก็ถือว่าเป็นความกาวสำหรับท้ายคลิปนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ